แมนนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไว้ไทย
อันนั้นไว้ไทยเว็บ
ไทยไอ้สกูปปี้ไทยเว็บ
ปุ๊บปี้ไทยเว็บคาเซ่กับสิมดแล้วมั้ง สรุปนะครับผมเรา สอบถามน้องทหารแล้วน้องทหารบอกว่าไม่มีน้ำมันเครื่องเราจะต้องเติม2 ทีนะครับผม นี่เราจะใช้เป็นของคัสตอนนะครับผมได้ปะล่ะ
ใช่
สิบ่เฮียปะล่ะ เติมซ้ำใดล่ะเห็นเกือบเต็มเลยบ่
ซ้ำน้ำมันนะ เพราะว่ามันใส่คู่กัน
ฮะแล้วน้ำมันเท่าเติมมั้งได
ทีนี้
เติมนี่เลย
แม่น
เห็นปะ
มันเป็นสายคู่กันมากเลย ก็คือตัวนี้ขาดก็เครื่องคือเครื่องนอกไปเลย
บอกหมายถึงว่าน้ำมันเครื่องเท่าเติมอยู่บ่
มันเครื่องบ่เติม
น้ำมันเครื่องบ่เติมเติมตัวนี้ให้น้ำมันเครื่อง
แม่น
อ๋อแล้วต้องเติมหลายซ้ำใดล่ะ
บ่ เติมหลายเท่าไหร่ก็ได้คืออย่าให้มันขาด
นี่ แล้วจะสู้ได้จังไดล่ะ
แต่มันบ่บวกไง แต่มัน
นี่เนี่ย Oil up level
แม่น เอาบ่แม่นตัวนี้ เออฟ้ามันซะ
ฝาผีคือแปลกๆแค่ <laughs> ว่าสิถามอยู่ฝาผีมันคือแปลกๆแค่
เอ้ย
นี่เด้เขาเขียนว่าออยอยู่นี่ หมดแล้วบ่คุณพี่ มาเติมให้ฮอดให้เท่าแนมเห็นได้บ่
เบิดแล้ว
หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปซื้อมาตุ้นไหม
แต่มันยังได้อยู่ โอ้เสือมันสิเบิดตั้งแต่ปี รถ 20 ปีเลยเนี่ย
อุ้ย มันก็ต้องทายในตัวสิบ่ทายเนี่ยบ่
เขาบ่ได้ใช้การทายเขาใส่การเผาไหม้คือจัง น้ำมัน
อืม
เนี่ยมันก็เต็มถังเลย
ฮะ
เออ
โอ้น้ำมันเต็มถังตัวนี้
เต็มถังแล้ว คือมันหลักการของมันคือว่า
เอาไปล้อลื่น
อันนี้
เอาแล้วเฟื่องมันเด้เฟื่องมันเด้
เพื่อมันต่างหากเพื่อมันน้ำมันต่างหาก
บ่ไอ้ เขาเวียงลูกสูบหยังเด้
อันนี้ใส่อันนี้ล่อลื่น
ไปหล่อลื่นแนวใดน้อนี่เนาะ
โอ้มันก็สิ คือ มันบ่ได้มีน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ่ายอยู่อ่าง
อืม
เข้าใจบ่คือมันใส่ตัวนี้
อันนี้
ลงไปกับคาบูเลย
อืม
มันสิมีสายต่อเข้ามาแล้วมามีตัวคุมมันอยู่นี่
อืม
ปั๊มให้ปั๊มมันอยู่นี่
อ่า
ปั๊มน้อยมันอยู่นี่เปื้อนแล้วมันก็สิวนมาเข้าคาบูสายนี่
อืม
แล้วก็ลงกับคาบูไปเลยนี่มีสายนี่ อันนี้คือสาย 2 ที่
อ่า
เนี่ยมันสิลงมาหันก่อนมันใส่ปั๊มน้อยนี้
อ๋อ
ปั๊มน้อยนี่ก็เวลาเขาบิดปุ๊บมันก็สิจ่ายมา
อ๋อ
มันก็สิจ่ายมานี่เข้าคาบูพร้อมกันกับน้ำมัน
อืม
ฉีดไปพร้อมกับน้ำมัน
อืม ส่วนพวกเฟืองเขาเวียงมันน่ะสิใส่อันเดียวกันกับตัวนี้มั้ง
อันนี้
เอาตัวนี้ที่ ทายย่ำไหนสันตัวนี้
เฟือง
เฟืองที่ทายย่ำไหนฮะ
เดี๋ยวไปสั่งมาทาย มันเป็นบุกหน่อยๆครับ เดี๋ยวเขาไปหาโอเค
อยู่หลังก็สิมีอยู่มั้ง
จะมีวะเนี่ย
นี่เบิ่งดีเขาใส่คือใส่น้อยแท้ 0.09อ๋อ
มันเป็นหลอดซ้ำนี่น้อย
บ่ นี่เด้ AF 24 E คืออย่างนอนนี้เนาะ
ๆในซ้ายน้ำมันไหล น้ำมันกันน้ำมันถ่วม
เจ้าน้ำมันท่วม อ๋อ สรุปแล้วเราไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องเราเติม 2T นะครับผม เราเติม 2T แล้วก็เฟืองท้าย
เก็บไว้นี้ก็ได้
ไอ้ขันเวิร์กมันสิไหลวะนี่
ไหลเหรอเนาะ
ไหลวะ
เอาบ่ไหลบ่ไหลถ้าอยู่ในน้ำบ่ไหล
แล้วทั้งสีท้ายออกจากไหนเนี่ยหูท้ายหูท้ายหูท้าย
เขาใส่วิธีดูดออก
ดูดเอา
นี่เด้ ว่าแม่นวะคิดว่าเดียวกันวะ
นะผมว่า หูยึดซื่อๆแล้วผมว่าจะได้
ไปเห็นเขา เปลี่ยนเขาดูดเอาเด้
ดูดเอาว่าเป็นหยังแต่เอาเครื่อง สายดูดเท่าดูดออกโปรด
มันนี่ดูดเอา
นี่เด้ท่ออย่างนั้นเพราะนี่ท่อ ระบายมันต้องเสียบในนี่หรือเปล่า
ท่อระบาย
มันต้องเสียบในหัวอากาศหรือเปล่า
เสียบอยู่หัวมันนี่นะ โอ้เสียบก็เสียบ เสียบก็เสียบ
อ๋อมีที่ใส่ทะเบียนครับผมแต่ไม่มีทะเบียน เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีทะเบียนนะครับผม
ตัดมือนะครับรุ่นนี้
ว้า ผมเบิ่งว่า อุ้ยทรงมันคือเวสป้าเด้คุณน้อง บอกน้องทหารเนี่ยทรงคล้ายๆกันเลยเนี่ยหนามันแม่นบ่
นี่มันคือสันเนี่ย
เพราะว่ามันหลวมเนี่ยทรงไฟมันกับทรงแฮนด์มันคือคล้ายๆกันเลยไอ้หมองแต้เพิ่นเนี่ย เพิ่นก็สิมีขีดๆสินู่นๆคือกันเลยบางนี้แล้วก็บางนี้ผมก็เลยถามว่าขั้นใดมันเกิดก่อนเพิ่นว่าเวสป้าเพิ่นเกิดกันเพิ่นว่า
ปากเกิดก่อน
เออเพิ่นว่าเวสป้าเกิดก่อน
แม่ อีกรถญี่ปุ่น
ว่า โอเคเรา ก็ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่ถ่ายมันอยู่ตรงไหนนะครับผมที่เติมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะได้รีวิวให้ดูกันนะครับ